ต้องบอกแบบนี้นะครับว่างานวันเกิดปีนี้ของนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะนอกจากที่จะรับงานเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ดังของแม่ตั๊กกรกนกที่เป็นแม่ค้าออนไลน์เบอร์ต้นๆของเมืองไทยแล้วเนี่ยนะฮะล่าสุดนะฮะเจนนี่ก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเรื่องของขวัญงานวันเกิดครับที่หลายคนเนี่ยจับตามองว่าเอ๊ะปีนี้เนี่ยเจนนี่จะซื้ออะไรเป็นของขวัญให้กับตัวเองในวันเกิดครบรอบ 27 ปีและที่สำคัญเนี่ยงานนี้เนี่ยเจ้าตัวซื้อเองนะฮะงดดราม่านะฮะเพราะว่ายิวเนี่ยก็เป็นที่ปรึกษาให้ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนั่นก็คือนาฬิกาเรือนหรูนั่นเองเนี่ยมีเพชรเนี่ยฝังล้อมรอบหน้าปัดนาฬิกาเลยนะครับเพราะว่าล่าสุดนะฮะเจนนี่เองได้มีการโพสต์ลง Facebook ส่วนตัวนะครับบอกว่า HBD to me นะครับนี่คือของขวัญวันเกิดที่เลือกซื้อให้ตัวเองในวัย 27 ปีมีบ้านมีรถมีครอบครัวที่สมบูรณ์ครบทุกอย่างแล้วขออนุญาตซื้อของขวัญให้ตัวเองอีกชิ้นนะคะไม่ได้คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสได้ซื้ออะไรแบบนี้ขอบคุณตัวเองที่ขยันอดทนกตัญญูไม่ท้อถอยกับอุปสรรคปัญหาต่างๆและตั้งใจทำงานมาตลอดทั้งปีขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มอบงานและโอกาสให้หนูตลอดขอบคุณครอบครัวที่โคตรจะเป็นแรงบันดาลใจสำคัญในการทำงานเลยขอบคุณสามีที่เป็นพลังวิเศษให้หายเหนื่อยจากการทำงานในทุกๆวันขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่ไม่เคยทิ้งกันไม่มีทุกคนก็ไม่มีเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นในวันนี้ยังคงพูดคำเดิมๆว่าจะตั้งใจทำหน้าที่ทำผลงานทุกผลงานให้ดีที่สุดและจะพัฒนาปรับปรุงตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะรักทุกคนนะครับพร้อมกับเป็นรูปนาฬิกาหรูนะครับเรือนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าราคา 7 หลักเลยแหละฮะซึ่งงานนี้เนี่ยนะฮะแน่นอนว่าช่องเรานะฮะก็ได้สัมภาษณ์เจนนี่รัชนกแบบ Exclusive เลยนะครับพูดคุยกันถึงเรื่องของขวัญที่ซื้อให้ตัวเองในปีนี้นั่นก็คือนาฬิกาหรูนะฮะราคาเนี่ยสูงถึง 2 ล้านบาทนะครับโดยเจนนี่เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ไว้บอกว่าจริงๆเนี่ยตั้งใจจะซื้อรถนะครับแต่ว่าที่บ้านเนี่ยก็มีรถเนี่ยหลายคันนะฮะรวมถึงต้องทำประกันอีกหลายคันด้วยกันนะครับมันก็เลยแทบจะไม่ไหวแล้วนะฮะกับการจ่ายค่าประกันนะฮะก็เลยหันมาเลือกที่จะซื้อนาฬิกานั่นเองนะครับซึ่งนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยมันสุดพิเศษจริงๆนะครับเพราะว่ามีแม่ตากรกนกนะฮะแล้วก็ป๋าเบียร์นะครับเป็นคนหาซื้อมาให้นั่นเองนะฮะแล้วเงินที่ได้เนี่ยก็ต้องขอบคุณแม่ตากับป๋าเบียร์ด้วยนะครับที่จ้างเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ดังอย่าง LD Protein นั่นเองนะครับก็ได้เงินส่วนนี้เนี่ยมาซื้อของขวัญให้กับตัวเองวันครบรอบ 27 ปีในปีนี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังคลิปสัมภาษณ์พิเศษแบบ Exclusive ของเจนนี่รัชนกในครั้งนี้กันครับ
มีติดตัวไว้บ้างก็ดีเหมือนกันค่ะ
อืมตอนแรกเห็นบอกว่าในไลฟ์เห็นบอกว่าจะทำเค้กเงินให้แต่มาเปลี่ยนเป็นอันนี้
อันนี้เป็นเจนนี่ซื้อเองแต่นำเงินที่ได้จากค่าพรีเซนเตอร์เนี่ยมาซื้อ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ก็คงไม่กล้าซื้อ เพราะมันแพงมาก
เออเออก็เป็นของขวัญชิ้น ปีนี้เลย
ชิ้นใหญ่ที่ซื้อให้ตัวเองรู้สึกว่าใหญ่
ได้สองชิ้นเลยนะถ้างั้น
ใช่
ยูจินด้วยนาฬิกาด้วยเป็นนาฬิกาที่เราใฝ่ฝันไหมหรือว่ายังไง
ยูจินอีก ไม่ได้ถึงขั้นใฝ่ฝันค่ะ แต่ว่าเหมือนเวลาเราไปไหนเอาจริงๆเราก็แอบโดนทักบ่อยๆว่าทำไมไม่มีของแบรนด์เนมติดตัวบ้างอะไรเงี้ยหนูอะไม่ค่อยซีเรียสหรอกอย่างที่บอกว่าเรียกชื่อแบรนด์เนมยังเรียกผิดเลยเราไม่รู้จักเพราะว่าเรามาจากดินจริงๆแต่ว่าพอมันมีมันก็รู้สึกว่าโอ๊ยมันก็เราก็ใส่ได้เหมือนกันนะเนี่ย
เออ เออเออเออมันเป็นยังไงครั้งแรกที่เราได้มามันรู้สึกแบบ
<laughs> ก็เดินอย่างเงี้ยค่ะดูแล้วก็ดูอีกดูแบบ
เออเออ
ทำไมมันแพงจังอะไรเงี้ย
เออหลักไหนบอกได้ไหม
ก็2 ล้านค่ะ 2 ล้าน
โอ้ตัดสินใจนานไหมกว่าจะเลือกซื้อมา
ตอนแรกจะซื้อรถ
อ่า
เพราะว่าทุกปีอ่ะเจนนี่จะต้องซื้อของขวัญให้ตัวเองเพราะว่าจะได้เป็นแรงบันดาลใจในการทำงานแต่ว่าเหมือนตอนนี้รถมันเยอะแล้วประกันมันเยอะมากแล้วนะเราจ่ายค่าประกันปีนึงเยอะมากเราก็เลยเอาเป็นอย่างอื่นดีกว่าแล้วพอเรามารู้ว่านาฬิกาแบรนด์เนมเนี่ยมันสามารถที่จะทำกำไรได้หรือว่ามีติดตัวไว้ก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคงั้นซื้อนาฬิกา
เออ เออ อืมตัดสินใจไม่นานหรือว่าคิดมานานหลายปีแล้วอยากได้มานานแล้ว
2 วันเหมือนเดิม
เออเออเออโอเค
<laughs> ปรึกษายิวปรึกษาโอ้ยยังไม่บอกแม่เลยนะเนี่ยนี่แม่ต้องเห็นแม่เห็นแน่ๆ
แม่เกดยังไม่รู้ อ่ะแสดงว่าเพิ่งใส่มางานนี้งานแรก
เพิ่งเปิดบนเวทีงานเมื่อกี้เลยค่ะเพราะว่าพี่ตั๊กกับพี่เบียร์เป็นคนหาร้านซื้อมาให้ค่ะ
อ๋อก็เลยได้มาใช่ไหมฮะโอเค